มีผลการศึกษานะครับ พบว่านะครับประเทศเราเนี่ยมีความเครียดสูงเป็นอันดับที่ ห้า ของโลกจาก ยี่สิบสาม ประเทศ จริงๆมีปัจจัยหลายอย่างที่ส่งผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมเศรษฐกิจและชีวิตประจำวัน ก็มีการศึกษาเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ของน้ำ แล้วก็พบว่าเสียงของน้ำเนี่ยสามารถสร้างความผ่อนคลายได้ สามารถฟื้นฟูสภาพจิตใจได้ ที่สำคัญนะครับ สามารถลดความเครียดได้ด้วย
เราเลือกที่จะใช้เสียงน้ำผสมกับเสียงดนตรีให้เกิดความรู้สึกบางอย่างต่อผู้ฟังที่ต่างออกไปตามเป้าหมายที่เราต้องการครับ โปรเจกต์นี้มันมีความพิเศษของการต้องผสมกับวิทยาศาสตร์ที่จะทำงานกับสมองนะ เราก็ต้องการ specialist ทางด้านนี้ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเวชศาสตร์ทางดนตรี ที่จะช่วยทำให้เรามีองค์ความรู้เพื่อจะมาพัฒนาเพลง แล้วก็ได้ criteria ตั้งต้นของการที่เราจะต้องการทำทำเพลงตามความรู้สึกต่างๆ กลุ่มแรกนะครับ relaxation ในวิธีการทำดนตรีเกี่ยวกับ relaxation เนี่ยเป้าหมายคือทำให้ผ่อนคลาย ฉะนั้นการที่เราเลือกใช้โครงคอร์ดหรือเมโลดี้ต่างๆ ที่เราจะทำงานหรือการเลือก texture ของเสียงเนี่ยต้องนำพาไปถึงให้มันไม่มี tension จะไม่มีการ build ให้เกิดความรู้สึก เพลงแรกนะครับมีชื่อม่านละออง ทางทีมเราก็เลือกเสียงเป็นเสียงลำธารขึ้นก่อน
น้ำตกเล็กๆ การใช้เสียงเนี้ยจะทำให้เกิดการผ่อนคลาย Mindfulness กลั่นกรองนะครับ เราเลือกใช้เสียงน้ำที่ไหลต่อเนื่อง จะทำให้ผู้ฟังเนี่ย concentrate กับสิ่งที่จะทำได้ Sleep Induction ความคิดโปรยปลาย เราเลือกใช้เสียงฝนตกเบาๆ ปล่อยๆ เสียงนี้ครับจะช่วยทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น หลังจากที่พักแล้วนะครับ เราก็จะได้ความคิดที่ชัดเจนมากขึ้น
อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็น simulation นะครับ ต้องการกระตุ้นความรู้สึก เพลงก็จะมี beat ค่อยๆ บิวให้เกิดความรู้สึกกระแทกกระทันให้มันเกิดความรู้สึกแบบนำพาให้เกิดการกระตุ้น
เราเลือกใช้เสียงน้ำในธรรมชาติ คลอคลอกับเสียงนก เสียงเพลงที่จะมาช่วยเคลียร์ความคิดที่หนักอึ้ง Awakening คลื่นคลาย เราก็เลือกใช้เสียงจากคลื่นกระทบฝั่ง เพลงที่จะมาช่วยวันที่คิดอะไรไม่ออกทำให้รู้สึกสดชื่นอีกครั้งหนึ่ง Energetic เอ่อล้น เราเลือกใช้เสียงคลื่นซัดสาดเสียงของน้ำที่จะช่วยปลุกความคิดในเชิงบวก
อย่างแรกที่อยากจะขอก็คือขอเวลาในการให้เวลากับการฟังและหาที่ที่ที่สงบพอสมควร ที่เราสามารถจะปล่อยตัวเองทั้งการให้เวลาและการเปิดหัวใจของตัวเองในระยะเวลาอย่างน้อย เก้า นาทีถึง สิบสาม นาทีต่อการฟังหนึ่งครั้ง
มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์สภาพแวดล้อม เช่นการดื่มน้ำในสถานที่ที่โปร่งสบาย มันก็เป็นเอฟเฟกต์หนึ่งที่จะมาช่วยเสริมสร้างตรงนี้ให้มีมีประสิทธิภาพมากขึ้น